เรียกได้ว่างานนี้นะคะโอ้โหทำเอาชาวเน็ตเนี่ยต่างจับตามองกันเยอะแยะมากมายกันเลยละค่ะสำหรับประเด็นเวทีนางงามของฝั่งประเทศกัมพูชานั่นเองละค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งก่อนหน้านี้เองนะคะคุณผู้ชมหากใครเนี่ยได้ติดตามเรื่องราวของเวทีการประกวด Miss Grand International ปี สองพันยี่สิบสี่ มานะคะก็พอจะทราบถึงประเด็นดราม่าต่างๆค่ะที่ทางด้านของประเทศเจ้าภาพนะคะอย่างฝั่งประเทศกัมพูชาโดนปลดอย่างฟ้าผ่าเลยก็ว่าได้ละค่ะหลังจากที่ทางด้านของประเทศเจ้าภาพเองนะคะไม่สามารถทำตามข้อตกลงของ Miss Grand International ได้นั่นเองละค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าใดๆแล้วเนี่ยนะคะงานนี้เนี่ยเขมรเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ง้อไทยแล้วละค่ะโดยได้มีการตั้งเวทีใหม่นะคะโดยเปลี่ยนชื่อจากเพจ Miss Grand ระดับจังหวัดของกัมพูชาจาก Miss Grand กัมปงชนังเปลี่ยนมาเป็นเพจ Miss Mera Cambodia ค่ะคุณผู้ชมคะแต่งานนี้นะคะก็ไม่รู้วัตถุประสงค์ที่ชัดเจนของการจัดตั้งเวทีนี้หรืองานนี้เนี่ยเพื่อจะแค่เคลมวัฒนธรรมไทยเพราะในเพจเนี่ยนะคะโอ้โหก็เรียกได้ว่ามีแต่รูปทำกิจกรรมใส่ชุดไทยเคลมวัฒนธรรมไทยฉ่ำเลยก็ว่าได้เลยค่ะซึ่งล่าสุดนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของเพจ Miss Mera Cambodia นะคะก็ได้มีการเปิดตัวมงกุฎค่ะที่ชื่อกับคล้ายมงกุฎของแอนโทเนีย Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะคุณผู้ชมคะโดยงานนี้เนี่ยทางด้านของเพจ Miss Mera Cambodia เองเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ได้มีการเปิดตัวมงกุฎค่ะซึ่งมงกุฎนี้นะคะเป็นมงกุฎที่มีคอนเซปต์ชื่อว่า Life Gallery of Mera เองเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้เนี่ยนะคะมันช่างคล้ายกับชื่อของมงกุฎของสาวแอนโทเนียเป็นอย่างมากเลยแหละค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งหากใครได้ติดตามเรื่องราวของเวทีการประกวด Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบสาม มานะคะก็พอจะได้เห็นถึงรูปภาพของมงกุฎของสาวแอนโทเนียนะคะพร้อมกับคอนเซปต์มงกุฎค่ะที่มีชื่อว่า Life of Glory แสงแห่งความงามและพลังสร้างสรรค์เชิงบวกนั่นเองค่ะคุณผู้ชมส่วนคอนเซปต์ของมงกุฎนะคะโอ้โหก็ได้ได้ว่ามีการคล้ายกันอีกค่ะคือมาจากแสงสว่างคุณค่าแห่งความงามของผู้หญิงเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าใดๆนะคะไม่ได้เป็นเพียงการแค่ก๊อปคอนเซปต์มงกุฎเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสาวงามผู้เข้าประกวด Miss Mera Cambodia นะคะก็ยังได้มีการใส่ชุดค่ะที่มีลักษณะคล้ายกับสาวโอปอลสุชาตา Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบห้า อีกด้วยละค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้นะคะก็เรียกได้ว่าไม่ใช่เหมือนแค่ชุดเหมือนแม้แต่การเดินค่ะแล้วงานนี้นะคะก็รวมไปถึงทรงผมอีกด้วยละค่ะคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าเหมือนเป๊ะกันเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่าทำเอาชาวเน็ตเนี่ยได้มีการเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้นะคะคุณผู้ชมคะจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะก็ต้องรอติดตามกันอีกทีละค่ะ